สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับช่อง Tanya craft channel กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพื้นฐานคลิปที่2นะคะสำหรับวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักลาย X แล้วก็ลาย V นะคะค่ะ ก่อนที่เราจะไปถักนะคะ ขอแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นไหมพรม4พลายบ้านน้องฟลุกนะคะ ถ้าสนใจไหมพรมยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ร้านบ้านน้องฟลุกไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ลองเข้าไปเลือกชมดูนะคะ เขามีไหมหลายตัวมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น3พาย4พายนะคะ ไหมเรยอนละมุน หรือว่าไหมมิกซ์นะคะ ลองเข้าไปเลือกชมกันดูนะคะค่ะ แล้วก็ส่วนเข็มถักที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็ใช้เข็มทองนะคะ เบอร์ 3/0 นะคะ ด้านนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นไหมเส้นใหญ่ก็สามารถใช้เบอร์ 4 หรือว่าเบอร์ 5 ได้เลยนะคะค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่อง Tanya craft channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อกับ Tanya craft channel ได้นะคะ ก็คือทาง Facebook นะคะ เพจนะคะ Tanya craft channel เลยนะคะ เราจะลงคลิปทุกคลิปไว้ในที่นั่นหมดเลยนะคะ สะดวกติดตามทางไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มลายที่1นะคะ คือการถักลาย X นะคะ ค่ะสำหรับการถักลาย X นะคะ เราก็ขึ้นต้นด้วยการขึ้นโซ่นะคะ ถักโซ่นะคะ คลิปการถักโซ่นะคะ เคยทำไว้ก่อนหน้าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลองย้อนไปดูนะคะค่ะ ก็จะถักโซ่ขึ้นไปนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำให้ถักโซ่ยาวๆเลยนะคะ หลายๆโซ่เลยค่ะ อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง จะถัก สั้น ไม่ถักยาวนะคะ เพื่อความรวบรัดนะคะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ สมมติว่า ความยาวเราได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเว้นหลักตรงนี้เราจะไม่ถักนะคะ เราจะมาถักช่องที่2นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จิ้มเข็มลงไปนะคะ ตรงไหมพรมเส้นมันจะมี2เส้นนะคะ จิ้มเส้นนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มควักไหมขึ้นมา เสร็จแล้วก็ดึงหัวเข็ม พันไหมนะคะ พันหัวเข็มลอดผ่านนะคะ2เส้นเลยนะคะ ช่องถัดไปนะคะ ก็จิ้มลงไป ดึงไหมขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็ลอดผ่าน แบบนี้เลยนะคะค่ะ ช่องถัดไปทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ลอดผ่านทีละ2เส้นนะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็ลอดผ่านนะคะ จิ้มลงไป เก็บไหมขึ้นมาดึงแล้วก็ลอดผ่าน จิ้มลงไป ดึงขึ้นมานะคะแล้วก็ลอดผ่านค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ จิ้มลงไปดึงขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับลาย X นะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะลาย X ค่ะ จะเหมือนกับกากบาทค่ะนี่คือด้านหน้าค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ค่ะ ค่ะลองไปฝึกกันดูนะคะค่ะต่อไปลายที่2นะคะ เราจะมาถักลายต่อไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับลายต่อไปนะคะก็จะเป็นลาย V นะคะก็ขึ้นต้นเหมือนเดิมนะคะถักโซ่ขึ้นไปนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เว้น1หลักนะคะมาถักหลักที่2ตรงนี้นะคะ คือการถัก X ลงไปนะคะ2ครั้งนะคะในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะก็จะได้ 1V ค่ะ ลองช่องถัดไปดูนะคะ เก็บไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่าน ครั้งที่1ค่ะจิ้มลงไปช่องเดิม เก็บไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านครั้งที่2นะคะ ก็จะได้ลาย V นะคะ ครั้งที่1ก็ X ครั้งที่2นะคะก็จะได้ V ค่ะ ครั้งที่1ครั้งที่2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 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลาย V นะคะจะใช้สำหรับการขยายแถวออกนะคะเวลาเราถักนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะก็คือว่าเขาจะมี x ตัวที่1 x ตัวที่2อยู่ในช่องเดียวกันตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ 1V นะคะ ตัวนี้ค่ะ แบบนี้นะคะด้านหลังค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีสอน2แบบนะคะก็คือ X แบบนี้แล้วก็ V แบบนี้นะคะค่ะยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ